สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมูมามทีวีนะคะ อยู่กับพี่เจี๊ยบเช่นเคยและนี่คือ reaction พี่ฟิล์มกับน้องแจมนะเองนะคะ ก็คือเราจะมา reaction อี พี ล่าสุดของจอยกับแฟนแจมกับฟิล์มนะคะ เนื่องด้วยซีรีส์ซีใจเออเราก็ดูซีรีส์ไปด้วย แล้วด้วยความเข้มข้นของซีรีส์มันทำให้เราอยากดูต่อ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูอันนี้รอไปก่อน เพราะเราคิดถึงเขาเธอเราหลงรักเขา โอเคปะ ก่อนที่ทุกคนจะไปดูฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือน แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการจอยกับแฟน
แจมกับฟิล์ม
จอยกับแฟนแจมกับ
จอยกับแฟนแจมกับฟิล์ม
น่ารัก
วันนี้เรามาทำอะไรกันพี่
วันนี้ก็เป็นวันหยุดใช่ไหม
ครับ
ไหนๆก็เป็นวันหยุดแล้วอ่ะ ที่รู้ว่าเราอ่ะชอบกิน
เฮ้ยชอบแต่ว่าที่ถ้าชอบเป็นพิเศษเลยคือจะเป็นอาหารแบบอาหารไทยอย่างเงี้ยชอบ
ที่ให้ทีมงานน่ะติดต่อที่นี่ไปแล้วนั่นก็คือบ้านสุริยาใสนะครับซึ่งร้านนี้พี่บอกได้เลยว่าระดับมิชลินไกด์อยากรู้ใช่ไหมรสชาติจะเป็นยังไงอ่ะไปชิม
ครับ อยากรู้ เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเราจะไปชิมอาหารกันผมนัดสาวไว้
เออว่ะก็ทำไปเหมือนกัน
เฮ้ยพี่เหมือนกันเหรอ
<laughs>
เออเราก็ต้องมีของขวัญให้เขาดิ
ยังไงอะ งั้นเราไปทำดีกว่า
อ่ะ
ไปทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันไม่บอก
แล้วสาวที่ไหนคะคุณ เอ้ยสาวคนนี้ น่ารัก สวยนะเธอมีความเก่าๆนิดๆวินเทจวินเทจใช่ไหมเขาเรียกวินเทจใช่ไหม
และนี่ก็เป็นเดือนของแม่เนาะก็เลยจะมาชวนแจมเนี่ยเขาเรียกว่าทำของขวัญให้กับสาวๆของเรา
โอเค
ก็ไม่เคยคิดว่าจะได้มาทำเหมือนกันพี่
<laughs>
<laughs> ถ้าเราทำออกมาได้แบบไม่ว่าจะสวยไม่สวยอ่ะผมว่ายังไงมันก็พิเศษในวันนี้เพื่อให้สาวๆของเรานั่นก็คือการร้อยมาลัยนั่นเอง
แอบเอ็นดูนะเธอ
ตอนเด็กๆเคยร้อยไหมพี่
ไม่เคยนะ
ผมไม่เคยหรอก
เออ
ของผมจำได้ว่ามีวิชาเรียนเหมือนกันแต่วันนั้นน่าจะไม่ได้เข้าเรียนก็เลยไม่ <laughs> ก็เลย
รู้เลยว่าโดด
<laughs>
ก็เลยไม่ได้ร้อยเออรู้เลย
เรียน ร้อยมาลัยกันเลยดีกว่า
มามันเริ่มยังไงก่อนเนี่ยอ่ะผมว่า
ไม่มี
น่าจะนี่แหละพี่เชือกเชือกก่อนเชือกก่อน
คนสอนเหรอ <laughs> เอ็นดู
นี่คือแรงกิจกรรมทดสอบสายตา
<laughs> เธอเอ็นดูนะเออเนี่ยเราก็ทำทำแบบนี้เธอ
เชือกเหม็นยังอะ
เอ้ย
แจนดมนี่เหม็นนะ
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
<laughs> แซวอยู่นั่นแหละ
เออนี่ก็ได้แล้วอีกนิด
<laughs>
โอ้ย
แจมแจมพี่เห็นเขาขายพวงมาลัยอยู่ข้างนอกเนี่ยไปซื้อมาแล้วมาวาง
เราเดินไปซื้อ ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เราเดินหมายถึงแจมไปเดินเนี่ยพี่พี่ลองร้อย
เฮ้ยเหรอพี่จะลองก่อนเหรอไม่ดีกว่าพี่ผมอมไปแล้ว
ทีมงานครับซื้ออันใหม่ไหมผมหน่อยครับ
เฮ้ยพี่เฮ้ย
<laughs>
ครับ
เฮ้ยพี่เฮ้ย
น่ารักเนาะพี่ฟิล์มอ่ะ feel คุณหนูคุณใจ
เออ
feel หนุ่มเจ้าสำอาง
เออ
คนหนึ่งก็ feel ลุยๆสองคนนี้อยู่ด้วยกัน ฉันอยากให้เขาอยู่ด้วยกันตลอด <laughs> ทำไมเร็วอ่ะ
ยากตรงไหนอ่ะ
<laughs>
ยากตรงไหนอ่ะ
เห็นไหมพี่ฟิล์มจะ feel แบบ เก่ง
ก็ใบตองนี่นะครับก็คือเป็นแป้นไว้สำหรับร้อยนะครับเวลาเราร้อยดอกมะลิเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปจมอยู่ตรงนี้แล้วเวลาเรากดเข้าไปให้มันอัดเข้าไปอ่ะเวลาดอกมันเยอะๆมันก็จะสวย
ตลอด
ทำไมคนที่ร้อยมาลัยเขาบอกว่าให้ระวังว่าเข็มมันจะเสียบมือไอ้ตอนนี้แหละตอนที่มันจะกดตรงกลางอ่ะ
เอ็นดูผู้ชายพอผู้ชายนี้ เขา <laughs> เขาไม่ได้จับอย่างนี้เหรอแล้วก็ร้อยอย่างนี้เหรอ <laughs> เขาทำอย่างนั้นใช่ไหม
พี่ทำอะไรเนี่ย โอ้โหพี่อย่างเละ
<laughs>
ผมว่า ไม่น่ารอดพี่
หมายถึงของแจมอะเหรอ
ของเรานี่แหละสองคน
เฮ้ยใช้คำว่าเราไม่ได้เพราะว่าพี่อะมีตัวช่วย นี่ เปิดอินเทอร์เน็ตดูไง
เอ็นดูนะเอ็นดูความตั้งใจนะ
นี่ไงของพี่เนี่ยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้ว ของแจมก็คือจะเสร็จแล้ว
นี่
ได้อยู่ได้อยู่
ครั้งแรกครั้งแรกเพิ่งเคยร้อยมาลัยแต่ว่าผมเป็นคนชอบแบบต่อโมเดลต่ออะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงก็เลยแบบน่าจะแบบ
ว่าไป
เออเลยมีเซนส์ในการทำงานพวกแบบศิลปะมันไม่รู้เหมือนกัน
น่ารักน่ารัก
ต้องทำไอ้ช่อข้างบนเนี่ยมันจะมีคือพวงมาลัยมันจะมีกลมๆอะครับมันจะมีกลมๆทำให้มันรอบอย่างเงี้ย หนึ่งรอบแล้วค่อยลูดลงมาลูดลงมา แล้วมันจะเร็วมันจะเร็วกว่าการแบบไปลงทีละดอกทีละดอก แล้วถ้าตั้งอย่างเงี้ย ที่ผมทำครั้งแรกคือมันปวดไหล่ก็เลยจับมาเอียงอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่ปวดไหล่มันจะนั่งทำสบายกว่า
เดี๋ยวพี่จะแซงหน้าแจมให้ดูเดี๋ยวคอยดู
เอออ่าอะไรครับ
ฟิง นี่
เฮ้ย
ลอง
มาได้ไง
<laughs> นี่เออดื้อเนาะน่าตี
มาแล้ว
วิมาจริงไหมเนี่ย สวัสดีคุณย่าแจ
ระวังครับ
มสวัสดีคุณแม่พี่ฟิล์มด้วย
อึ๊บ
อุ้ยจริงโหน่ารัก ทานข้าว
นี่ก็คือของว่างห้าอย่างนะครับ
คำแรกพี่
อย่างแรกก็เป็นขนมเบื้อง แยมโอดนะครับ
แย้ม แย้มโอดไงต้องอาอาปาก คำใหญ่ๆแม่กินได้เลยนะแม่ของแม่
เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะฮะ
เป็นไงแย้มโอดแย้มโอด
แบ่งครึ่งก็ได้นะคำใหญ่เกิน
<laughs>
เออแบ่งครึ่งก็ได้ถ้าแม่กินไม่หมดใช่
กัดครึ่งก็ได้เนาะที่ได้กินบ่อยๆยาก เพราะว่าคำใหญ่เกิน
มีส่วนผสมของขิงเข้าไปครับ ปกติจะมีความ
อ่ะ
ความความทะเลอ่ะ แต่ว่าเนี้ยเหมือนเขาผสมขิงเข้าไปผสมสมุนไพรเข้าไปมันทำให้ มันดับคาวของความทะเล
อืม
ซึ่งพอ
กลมกล่อมมาก
ทานกับอันเนี้ยครับ อาจารย์เป็นความลงตัวแบบชาววังอ่ะ
เมื่อกี้ย่าผมบอกว่าจะกินครึ่งเดียว ไปทั้งชิ้นแล้วตอนนี้ อร่อยใช่ไหม
อร่อยจ้ะอร่อย
อันนี้คำต่อมานะครับ มาห่อ
น่ารักน่ารัก
อ่ะคำต่อไปมาอ๋ออันนี้กินได้
อันนี้เหมือนเคยเห็น
อร่อยแล้วก็สดชื่นด้วยสดชื่นขึ้นเพราะว่ามันมีสับปะรดอย่างที่บอก
รสชาติกลมกล่อมค่ะ
นี่อ่ะเป็นไงแม่
อืมอร่อย
มันเป็นของทานเล่นใช่ไหม
นี่เห็นไหมอร่อยเหมือนกัน จบคำเดียวมาต่อไปเมี่ยงคำก็ไปแล้วนู่นน่ะเมี่ยงคำน้ำลายสอ ห่อยังไงแม่
อ๋อเข้าปากก็เคี้ยวเลย
<laughs>
คือผมก็เคยชอบชอบกินเหมือนกันเมี่ยงคำที่เป็นเขาเลยเสียบเป็นไม้เป็นไม้เป็นไม้เนาะที่เคยกินกันน่ะ
เออคุณย่าเอ็นดูคุณย่า
อันนั้นเนี่ยจะขมๆ แต่พอมากินเนี้ยมันไม่มีความขมเลย
อะไรอ่ะ
ไม่หรอ โอเคบ้านสุริยะใส
เขาไม่รออะไรแล้วเขาไปแล้ว
อืมสเต๊ะบ้านสุริยะใส
เขาไปแล้ว
texture ที่กัดเข้าไปน่าจะเป็นส่วนของสะโพกเพราะ
<laughs>
texture เขาดีมากมันกัดเข้าไปมันนุ่มแล้วมันละมุนมีความกะทิมีความหอม
หิวอ่ะ
ผมว่าโคตรอร่อยเลย <laughs> แล้วเมนูสุดท้ายนะครับนั่นก็คือปลาแห้งแตงปูลิฟในกระทงนิลนะครับซึ่งกระทงนิลที่ที่เราใส่มานะครับก็เป็นผง charcoal นะครับจะมีตัวปลาแห้งที่อยู่ข้างล่างนะครับเวลากินเมื่อกี้เชฟเขาแนะนำมาว่าก็คือกลีบบัวเนี่ยกินได้เลย ผมเอาจริงๆนะถ้าให้รีวิวห้าอย่างทุกอย่างมันจะแบบไม่ได้ฉูดฉาดแต่มันจะเป็นความละมุนที่มันลงตัวของมันในแต่ละเมนู
มันเป็นอาหารว่างทานเล่นใช่ไหม
ทุกๆเมนูคือ อย่างว่าครับถ้าเรากินแบบเรียงกันไปอย่างเงี้ยมันจะมีความรู้สึกที่แบบเออมันจะเริ่มไต่ระดับไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะเรียกน้ำย่อยเราอะ
เด็กเลย
เอ็นดูนะ <laughs> น่ารักน่ารัก
ถัดจากเครื่องว่างที่เราได้กินกันไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราไปกินอาหารกันดีกว่าที่เป็นอาหารหลักๆเลยเนาะที่เมื่อกี้ได้แอบได้ยินเมนูมาแล้วว่าโอ้โหแต่ละเมนูน่าอร่อยมาก
มา
อ่ะ
น่ากินมากไม่รอแล้ว ข้าวหอมมะลินะครับ กับข้าวมันปูครับเป็นข้าวกล้องนะครับ
มันปู
อันนี้คือแกงเลียงเห็ดเผาะกุ้งสดนะครับ
ไม่เอา
เป็นคนชอบทานเห็ดเผาะมาก เพราะว่ามันแพงแล้วก็หายาก
จริงไหม จริงไหม
ย่าทานไหมครับ
ยายชอบเห็ดเผาะยายชอบเห็ดเผาะ
มีแค่เราที่ไม่ชอบ ไปหาเด้ออยู่น้ำพุ <laughs> ให้แจมมาพี่ฟิล์มไปหาเห็ดเผาะ
อร่อยไหม
<laughs> หลายแห้งอยู่น้ำบานเฮา
อร่อยแกงเลียง ย่าชอบกินแกงเลียง ชอบทำชอบทำให้กินด้วย
เอ็นดู
อืม
เอ็นดูพี่ฟิล์มชอบเห็ดเหรอ
มันกรุบๆใช่ไหมพี่
ดีมาก
อืม
อันนี้มันคือมันพอดีแล้วแบบ พอเอามาทำกับแกงแกงเลียงอ่ะ แล้วพอมันมีน้ำ น้ำน้ำซุปของแกงที่มันซึมเข้าไปเวลากัดออกมามันแบบ อ๋อ
งั้นผมไปที่อันนี้ก่อนแล้วกันผัดพริกขิงตามเสด็จแปงนะครับก็ประวัติของเมนูนี้คือโอ้โห ยาวเลย สุดยอดมาก อันนี้อร่อยมาก อันนี้นี่ลองพี่ อ่ะเดี๋ยวผมปึ๊บ อันนี้เป็นไข่พะโล้ไทยเชฟบอกไปเมื่อกี้ไม่มีไม่มีเครื่องเครื่องตุ๋นยาจีนอะไรทั้งนั้นเลยเป็นสูตรแบบไทยแบบไทยแท้ๆ
เออเราชอบกินเห็ดพะโล้ จริงนะ
พี่เอาไข่พะโล้ไหมครับ
ได้ครับ
มาเดี๋ยวปึ๊บ หมู
จับมาให้หมดนะครับ
เขาบอกทุกอย่างเหมาะกับเขา
<laughs>
วันนี้เขากิน แหลกแน่นอน อ่ะ
เอ็นดูนะเออ
พี่
ให้พะโล้ไม่ให้น้ำซุปเลย
ให้ไปแล้วเมื่อกี้นี่ไงมันเอาเอาอีกใช่ไหม
ไม่มีเลย
หยุ่มกันเก่ง
มันไข่มันต้องในนี้สิ เออ พอแล้ว พอแล้ว นี่ก็ประชดอีก
เออแถม
เฮ้ยเขาเขาเขาเป็นคนชอบกินข้าวแล้วแบบเอาน้ำซุปเทลงไปในข้าวด้วยนะ
เขาก็รู้ดีนะเออน้องก็รู้ดี
ชิ้นใหญ่ๆชิ้นจุกๆ
โอ้ยฉันหิวแล้วเนี่ยฉันกินข้าวมาเมื่อกี้เองเธอ
โอ้
คือน้ำลายนะล่าสุดอะ
ละลายในปาก ละลายในปาก ให้หมดแล้วละลายในปากแล้วคือ รสชาติไม่ได้หวานไม่ได้หวานเกินไปนะคือเป็นรสพะโล้ปกติที่เราที่เราคุ้นน่ะแต่ว่า ด้วย รสชาติมันจะไม่ได้เข้มข้นแบบเข้มข้นมากอะแต่กินได้แล้วแบบอร่อยเลยกำลังพอดี
คือที่สุด ปกติเราจะกินแบบ ถ้ามันเนื้อหมูที่มันติดมันอ่ะ มันจะมีความรู้สึกว่า มันจะมันเลี่ยนๆใช่ไหม อันเนี้ยคือพอดีมาก
อันนี้เป็นพะแนง หมูใช่ไหมครับอันนี้ อ่า
เขาจะชอบพะแนงเนื้อแล้วแกงเขียวหวานน้ำพริกกะปิ
ชอบกินแกงกะทิแกงที่มีพริกแกงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาก็แบบ ขอข้างหมูแป๊บนึง
น่ารัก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 เอ็นดูไอ้เต้าแจมนะเออไอเด็กนี่
ครับ
ครับ
หืม กลิ่นควันเทียนคือเตะจมูกมาก
อืม
กินแล้วแบบปุ๊บ คำว่าอบควันเทียนคือไม่ได้อบแบบหลอกๆคือ
โอ้โห
จะถามย่าไหมว่าน้องแจมจะถามย่าไหมว่าน้องแจมซนไหม
นั่นไง
อ่ะไม่ต้องถามแล้วยายาอยากเล่า
นั่นไง นั่นไงนั่นกำลังจะเข้าเฮียนนี่มาสนแล้ว
ไม่อยากเล่ายาเล่าเลย
ย่าต้องกินยาพาราทุกวันเลยความซนของเขา วิ่งตาม เป็นไข้ทุกวัน
มีเป็นทั้งเรื่องเล่าที่จำได้ไหมครับที่รู้สึกว่าแสบที่สุดอะครับ
เด็กๆแต่ซนมากแต่โตมาหน่อยไม่รู้ละ
อ่ะ
ตอนโตมาหน่อยไม่รู้
หลบหลบ
โตมาหน่อยที่เขาหนีไปเที่ยวหรืออะไร
อ๋อ
หนีไปเที่ยวแล้วเอาไปกันใหญ่แล้ว
แบบนี้
เอาเอาตอนเอาตอนที่คุณย่าทำได้อะครับ
ครับ หลายเรื่องหลายเรื่องความดันขึ้นอ่ะ ทุกวันนี้เป็นโรคความดันเพราะผมนี่แหละ
ใช่ใช่
<laughs> เอ็นดูนะ
ไปถามแม่พี่ฟิล์มบ้างเป็นไงครับแม่พี่ฟิล์มตอนเด็กๆ
พี่ฟิล์มเหรอ
ร้อย
เอาสิ
เอาความจริงไหม
เอาจริง
เอาความจริงแม่ความจริงเลย
จริงๆก็คือ
ๆชอบบ้านนี้
จอมโวยวายค่ะจอมโวยวายค่ะ
เออโถ่ย
ใช่เหรอ
ทำไมจังตรงอะไรแบบนี้
จอมโวยวายมากเลยสระประจำจังหวัดอ่ะสระใหญ่ๆอ่ะเขาก็อาละวาดแม่เขาก็ไม่สนใจใคร
จริงไหม
อาละวาดตรงไหนได้เขาก็อาละวาดหมดค่ะ
เอาตอนเด็กใช่ไหม
มันเรื่องอะไรแม่วันนั้นมันเรื่องอะไร
คือ แม่เนี่ยบังคับให้เขาว่ายน้ำคุณครูเขาให้ว่ายสามพันเมตรแต่พี่ฟิล์มว่าย สองพันแปดยังไม่ถึงสามพันแต่เขาเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยเขาก็ตะโกนหยุดกึกเลย กลางสระแล้วก็ตะโกนมา แม่ก็ลงมาว่ายสิมันเหนื่อยนะแม่ก็ลงมาว่ายสิมันเหนื่อยนะ
ขำอะไรกันน่ะขำดังมากพวกเธอ
อันนี้ไม่ได้บังคับหรอกหนีไปไหว้ ประจำ
เนี่ยเป็นไงล่ะ
ชอบเล่นน้ำ
หนีไปไหว้ใช่
ว่ายน้ำคลองมาแล้ว
ที่บ้านที่บ้านติดคลอง
ที่บังคับเขาเพราะว่าเราต้องการให้เขาลดความอ้วนมาเขาอ้วน
จริงจริง
อ๋อ
ตอนเด็กเขาอ้วนมากเขาอ้วนชนิดที่อ้วนมากอ่ะแม่ต้องเอาเอาของกินไปซ่อนอ่ะเวลาซื้อของมาให้ลูกเนี่ยต้องเอาไปซ่อนข้างในอย่างตู้เย็น
จริงไหม
แม่เห็ดเผาะมันอร่อยนะกิน
ใช่ไหม ไม่ให้ไม่ให้เขากินเขากินเยอะมากมีอะไรเขากินแบบ กินนมเป็นเหยือกๆเลยพี่ฟิล์มกินหมดทุกอย่างแต่มันเยอะเกินเลยอ้วน
จริงไหมก็เลยฉลาดไง
อันนี้ผมผมอ่ะไม่เคย ไม่เคยโดนบังคับไปเล่นแต่เคยโดนบังคับให้กลับ ด้วยไม้
<laughs>
จำได้ครับปิดตา
รออยู่หัวสะพานทุกวันเลยปู่กับย่า
ใช่มาแล้วนี่คือ
จริง
หน้าบ้านเป็นย่าในบ้านเป็นปู่เป็นไม้หวาย ใช่ก็ก็โดนยังไงก็โดนแต่โดนย่าดีกว่าโดนปู่อ่ะพี่มี
ๆ
ไอ้ตรงนี้เรากิน ทุกเมนูแล้วอร่อยหมดเลย
เขามีเมนูพิเศษมาให้เพราะว่า
มีเมนูพิเศษมาให้ผมอีก
เห็นว่าแอบกินกุ้งไม่ได้เชฟเขาก็เลยทำมาให้พิเศษ
ครับ ครับ โอ้โห
อ่า
ไม้ใหญ่ๆเลย
ขอบคุณครับ หมูผัดส้มเสี้ยวสเต๊ะไก่บ้านสุริยาใส
โอ้ ขอบคุณครับ
อื ม เออเขามีความสุขกับการกินเนาะ
นี่ไงย่าชิมไปละเป็นยังไงแม่
อร่อยจ้ะ อร่อย
รสชาติเป็นไง
ก็รสชาติอร่อย
เอาจบเลยคำเดียวจบคือรสชาติอร่อยค่ะ
อย่างนี้เขาเป็นพี่น้องกันจริงๆได้ไหม
ผมยังไม่เคยกินผักต้มเซี่ยว
น่ารัก
ผมพูดได้คำเดียวว่าอร่อย อืม
เมนูถัดไปนะครับเป็นเมนูของหวานเรากินข้าวไปเยอะแล้วนี่จะกินให้หมดเลยเหรอ
แหมคุณนั่งกินอยู่ตั้งนานเถอะ
อ่ะไป เลิกพูดแล้วไปของหวานเถอะปะ รบกวนเสิร์ฟของหวานได้เลยนะครับ
<laughs> ไอศครีมเหรอ อุ้ยน่ากินนะ
อ่ะ
อ่ะ
เออ
เมนูของหวานพี่ชื่อว่าเมนูเมคาสุริยาใสครับ
แต่ว่าเราอ่ะรับหน้าที่รีวิวอาหารคาวกันไปสองคนแล้ว
ครับ
เมนูของหวานจะเป็นหน้าที่แม่พี่และย่าของแจม
อ่ะ
ทั้งสองคนได้เป็นคนช่วยกันนะครับอร่อย
<laughs>
ปกติทาน
เชฟไม่ชมเชฟจะร้องไห้แล้วครับ
ทานแต่ลูกชิดที่มัน
เฉยๆ
สีใสๆวันนี้พิเศษมากเลยลูกชิดก็เป็นอัญชัน
คำเดิมอร่อย
อร่อยคำเดียว
ครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ปกติไอศครีมเนี่ยจะหวานมันมากอันนี้แม้แต่กระทั่งของหวานของเขาก็ยังละมุนลิ้นก็คือ ไม่หวานมาก แล้วก็ ไม่มันมากแต่ว่าอร่อย
แต่ยาผมไม่พูดอะไรเลยยาผมกินอย่างเดียวตอนนี้
<laughs> เอ็นดูอ่ะเอ็นดูอ่ะ
เนื่องในเดือนของวันแม่นะครับเขาก็มี ของขวัญวันแม่จากบ้านสุริยาสายมาด้วย
แทนแทนสวยมาก
ประกอบไปด้วยมาลัยร้อยลักษณ์นะครับแล้วก็กลีบบุญนาคนะครับ
โอ้ยหอมมากเลยตอนนี้
หอมมากหอมจริง และขนมโสมนัสครับขนมอบยุคยุคแรกๆของไทยอ่าอันนี้นะครับมีสุกี้เมี่ยงคำร้านนี้ขนมจ่ามงกุฎใครนะครับที่อยากพา คุณแม่หรือครอบครัวนะครับมาทานข้าวนะครับในเดือนแห่ง
วันแม่
วันแม่ก็สามารถมามาได้ที่บ้านสุริยาสายตามรอยพวกเราได้นะครับทางบ้านสุริยาสายได้มีของขวัญวันแม่แล้วพวกเราทั้งสองคนเองก็มีของขวัญมาให้สาวๆของพวกเราทั้งสองคนด้วย
ก็มี <laughs>
โตเต็มอ่ะ
จะเป็นของขวัญอะไรอยากรู้ยัง
ตามรอยอ่ะ
โอ้
ไม่รู้หรอกมาเถอะ
เพราะยังไม่เห็นเนี่ยพี่นะ
อยากรู้ก็ไปดูกันไป
ครับเราก็ทานอาหารกันอิ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตั้งแต่ต้นรายการที่พวกเราได้ไปทำของขวัญสุดพิเศษให้กับคนที่เรารักเนี่ยที่เป็นพิเศษมากเพราะว่าเราพวกเรานั่งทำกันเองแล้วก็สวยมากด้วยเนื่องในโอกาสของเดือนแห่งวันแม่ด้วยนะครับเราก็มีของขวัญชิ้นนี้จะมอบให้ทั้งย่าผมแล้วก็อันนี้เป็นของพี่ฟิล์มครับให้คุณแม่ครับฝีมือพวกเราครับ
อันนี้ฝีมือผมเหรอ
<laughs>
ผมไม่เคยร้อยมาลัยมาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะถึงหน้าตามันจะอุบาทแต่ทำมันด้วยใจนะแม่
โอ
อื้
ย
มดูนะ
มีปะ
น่ารักมากเลย
ก็สวยป่านนี้แหละ
นี่ไม่ต้องพูดอะไรเลยแต่จริงๆเรามีสวยกว่านี้
สวย
เรามีสวยกว่านี้
อยู่
<laughs>
อันนี้ทำด้วยใจตั้งใจทำจากใจจริงๆเพราะผมไม่เคยมานั่งทำแบบนี้ให้ย่าเลยนะวันแม่ส่วนใหญ่ไปโรงเรียนอ่ะ จะไม่มีแม่ไป
ครูไม่บอกเนาะ
โอ้ยดูน้อง
ครูเอ่อครูไม่บอก
ครูไม่บอก
คือคนที่เขาจะไปก็จะเป็นแม่จริงๆไงแต่เราเรามีย่าไงเราไปโรงเรียนเราก็จะไปยืนกินไอติมอ่ะแต่เห็นคนอื่นเขาไหว้กันอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้ไหว้เลยถ้านับครั้งได้ผมรู้สึกว่าผมเคยทำแบบนี้ครั้งนี้น่าจะครั้งที่ ครั้งที่สองมั้งก็เนี่ยวันนี้ก็ถือโอกาสมอบให้แม่อันนี้ทำให้เองเลยแล้วก็มีพวงมาลัยสวยๆตรงนี้มอบให้ในเรื่องโอกาสวันแม่ก็รักแม่
สาธุอ่ะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
จริงๆเธอ
ขอให้รวยๆเฮงๆรวยๆยิ่งกว่านี้อีกมากๆเลยหลายๆเท่าเลย
ครับ
อันนี้มีให้เหมือนกันครับปกติไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้มีโอกาสไหว้แม่
เขินแหละผู้ชายเธอ
แต่ว่า ก็เป็นการกอดมากกว่ากอดพูดคุยก็รู้สึกว่า ทำงานมาเยอะแล้ว ด้วยวัยขนาดนี้แล้วก็อยากให้เวลากับแม่มากขึ้น ถ้ารู้สึกว่าขาดตกบกพร่องอะไรก็พูดกับผม อยากให้รู้ว่าที่ทำมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่เพื่อตัวเองอย่างเดียวแต่ว่าเพื่อแม่ด้วย
เธอฉันซึ้งฉันซึ้งนะ น่ารักน่ารัก
ก็จะหาเวลา หาแม่ไปเที่ยวให้เยอะกว่านี้เอ๊ะเอ๊ะ
จริงเหรอ
จริง
จริงนะอย่าหลอกนะอย่าหลอกคนแก่นะ
จริง บอกแล้วมาจริง
เอ้ยน่ารักน่ารักโอเคน่ารักน่ารัก พี่ฟิล์มก็น่ารัก แจมก็น่ารัก เราจะอินกับอินกับ เอ่อคุณย่าพี่พี่คอยคุณย่าน้องแจมมากกว่าเพราะว่า คำอวยพรมันจะคุ้นไงเธอ บ้านเฮาอ่ะถ้าเป็นแบบนี้อีหลีผู้เฒ่าบ้านเฮาอ่ะ
ยังไม่หมดหลังจากที่ให้พวงมาลัยกับย่าไปแล้วกับแม่พี่ฟิล์มไปแล้วมีของขวัญอยากจะให้อีกชิ้นหนึ่ง
อะไรอีกเนาะ
เดือนที่แล้วให้ไปแล้วเป็นวันเกิดแม่ก็คือซื้อซื้อแหวนให้ย่าหลายคนอาจจะงงเดี๋ยวเรียกย่าเรียกแม่นะผมเรียกย่าว่าแม่นะครับแต่ว่าพูดกับคนอื่นผมจะบอกว่าย่าก็เลยเหลืออย่างหนึ่งยังไม่ได้ใส่เลยคอก็ใส่แล้วซื้อให้แล้วข้อมือก็ใส่แล้วแหวนก็ใส่แล้วเหลือต่างหู
<laughs> อ่ะ
วันนี้ก็เลยซื้อมาให้
นี่
ซื้อต่างหูให้แม่เพราะว่ารู้ว่าย่าย่าเป็นคนชอบใส่ทองใส่
จริงๆนะ
ใครๆก็คงชอบหมดอะเนาะ
ตรงนี้ครับ เนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวแม่ค่อยไปใส่ที่บ้านก็ได้เป็นรูปดอกไม้
งั้นก็เอาไปก่อน
น่ารักน่ารัก
เอาเก็บไว้กับแจมไปกับแม่
เก็บไว้กับแม่เก็บไว้กับแม่
<laughs>
เพราะมันเป็นของแม่แล้ว
เออซื้อให้ซื้อให้
อ่าอ่าขอบใจนะขอให้เจริญในหน้าที่การงานเหมือนเดิมมาแหละ
ฮะ
อบอุ่นใจมากไหนดูฝั่งนี้สิ
และผมนะครับผมมีของขวัญครับ นั่นก็คือ Redmi Note สิบสอง นะครับมอบให้แม่
<laughs>
นี่จะบอกว่า Redmi Note สิบสอง เนี่ย นี่คือสีใหม่นะคือสี Sunrise Gold นะครับ
โฆษณาเก่งนะ เออ
สี Sunrise Gold เนี่ยแม่มันจะเป็นสีทองนะ แต่มันจะเป็นทองที่ไม่เหมือนทองอื่นๆ เพราะเวลาโดนแสงเนี่ย มันจะเหมือนมีสายรุ้งอยู่ข้างในเหมือนมีเรนโบว์เวลาตกกระทบกับแสงให้แม่
อืม มันเบามันดูโอ้โหน่ารักมากเลยอะเนี่ยดูสิเหมาะ
เหมาะ เหมาะกับคนสวย
อืมน่ารักมากเลยขอบคุณนะครับขอให้เจริญเจริญขอให้เจริญก้าวหน้ายิ่งไปกว่านี้อีกแล้วให้รวยๆปังๆปังๆเฮงๆตลอดละครเรื่องใหม่ก็ให้ปังๆไปเรื่อยๆนะครับ
ปังมากค่ะคุณแม่
ก็ เรียบร้อยหมดทุกอย่างทั้ง
ครับผม
มอบดอกไม้ทั้งให้ของขวัญกันนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณสถานที่นะครับสวยๆแบบนี้ ขอบคุณนะครับบ้านสุริยาใสนะครับ ที่มีอาหารอร่อยๆให้เราได้ทานกันนะครับ แล้วก็สถานที่สวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับสำหรับใครที่อยากตามรอยพวกเรามานะครับ
สวยจริงนะเออ
ก็สามารถโทรมาสอบถามทางร้านได้เลยนะครับ
โต๊ะเต็มแล้วล่ะถ้าขนาดนั้นนะ
แล้วก็จองได้เลยว่าอ๋อเราอยากมาเวลานี้เวลานี้เดี๋ยวทางร้านเขาจัดการให้นะครับ
แล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ Law of Attraction นะครับ on air ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มสิบห้า ทางหน้าจอช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ใครนะครับที่ชื่นชอบรายการของพวกเรานะครับ ก็ฝากรายการจอยกับ
แฟน
แจมกับ
ฟิล์ม
ฟิล์มเออ
ฝากติดตามรายการนี้บน
เออ
ช่องของ oneconnection ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไปเลย
วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายคร
บ๊ายับายครับ
บ
น่ารัก น่ารักมากเลยอะ ทุกคนจบแล้ว น่ารัก ซึ้ง ซึ้งมาก ซึ้งกับวันแม่ ซึ้งกับน้อง น้องแจม น้องฟิล์มมาก อินเธอ แล้วความสองคนเนี้ย ทำไม ทำไมสองคนเนี้ยมันถึงได้แบบ มันถึงได้เข้ากัน มันถึงได้มีความแบบ น่ารัก อยากให้เขาเป็นพี่น้องกันจริงๆ อยากให้เขาแบบ อยู่ด้วยกันไปตลอดเลย <laughs> เอ็นดู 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 เราจะติดตามเขาในทุกๆ อี พี แล้วกันนะคะทุกคน ให้ลงได้เนาะ ในส่วนของเนื้อหาบางทีถ้าเกิดมีโฆษณา เขาเรียกอะไรอะ ถ้าเกิดมันติดลิขสิทธิ์สปอนเซอร์อะไรเงี้ย ของ ของ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราต้องตัดออกเป็นบางส่วนนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะเข้าใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่เจี๊ยบลาไปก่อน บ๊ายบาย